สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับควร Property Services ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ ค่ะวันนี้จะพาไปดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดิมทีเป็นสวนมะม่วงนะคะ กับสวนสับปะรดค่ะ และมีบ้านพร้อมให้อีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ และราคาอยู่ที่ไร่ละ 170,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคายังต่อรองกันได้นะคะ ส่วนเอกสารสิทธิ์นะคะ ก็เป็นนส.3 ครุฑเขียวนะคะ อย่างที่เห็น สามารถยื่นออกโฉนดได้นะคะ นี่เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงดังกล่าวนะคะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ กว้างประมาณ 165 เมตรนะคะ ตามที่ชี้ให้ดูเลยค่ะ ลึกประมาณ 290 เมตรนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อม ที่เจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ประสงค์ที่จะขายที่ดินเพราะว่าคุณพ่อนะคะ ได้เข้าโรงพยาบาลรับการผ่าตัดนะคะ ท่านไม่แข็งแรงนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะดูแลให้ได้ทั่วถึงนะคะ นี่ก็คือแนวเขตนะคะ หลักเขต ชี้ให้ดูโดยเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ ให้ได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งสวนมะม่วงและไร่สับปะรดนะคะ นี่คือลักษณะของที่ดินนะคะ มีวิวสวยงามนะคะ ด้านหลังติดกับเนินภูเขานะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะมองเห็นวิวภูเขาเยอะแยะค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศดีค่ะ เหมาะมากๆเลยท่านใดที่มองหาบ้านสวนอยู่นะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ สามารถทำผลผลิตต่อได้เลยค่ะ และนี่ก็คือวิวรอบๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ ก็เป็นที่ดินของชาวบ้านนะคะ แต่ชาวบ้านก็ปลูกแค่สับปะรดนะคะ ไม่มีต้นไม้ ยืนต้นสูงๆ เพื่อที่จะบดบังวิวภูเขาของเราเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะทำบ้านพัก ในสวนนะคะ ใครอาจจะทำเป็นรีสอร์ท ก็สามารถทำได้หมดนะคะ เพราะถนน เส้นนี้นะคะสามารถ ออกได้2ทางไปหาถนนเพชรเกษมนะคะ นั่นก็คือเส้นทางเลียบคลองชลประทานนะคะ และเส้นทางศิลาลัยหนองเจ็กนะคะ ซึ่งห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงถนนเส้นศิลาลัยหนองเจ็กนะคะ ค่ะและนี่คือสระน้ำนะคะที่ใช้ในการ ทำเกษตรนะคะ สระลูกนี้นะคะมีความกว้างกับความลึกอยู่ที่ประมาณ 15 คูณ 20 เมตรนะคะ มีน้ำใช้ตลอดนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังของที่ดินนะคะ จะติดเนินเขานะคะ และได้วิวรอบๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ห่างจากถนน เส้นศิลาลัยหนองเจ็กนะคะ แค่ ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษม 12 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอตัวอำเภอ 300 ยอดนะคะ 14 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากหาด 300 ยอดนะคะ และ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีทั้งถ้ำพญานคร และหาดเจ้าพระยาและอื่นๆนะคะ ห่างจากหัวหินนะคะ 50 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ 57 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพนะคะ 270 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็อันนี้คือระยะทางโดยประมาณนะคะ และนี่ก็คือ บ้านของเจ้าของที่ดินนี่เองนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตหรือหรูหราอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะปรับปรุงให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆ เรียบง่ายและน่าอยู่ได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบบ้านสวนจะเหมาะมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่เยอะแยะมากมายให้ปลูก ผักสวนครัวนะคะ ปลูกผลไม้อื่นๆนะคะ ปลูกทุเรียนก็ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจ หลายๆท่านนะคะที่ชอบชีวิตแบบบ้านสวนนะคะ ที่นี่ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ และไม่ไกลจากกรุงเทพมากมายนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปหน้าคงได้ที่ดินแปลงสวยๆมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ชมกัน สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ